ตำหมึกสายจ้าพี่น้องจ้า จัดจ้าด เผ็ดเผ็ด แซ่บแซ่บจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพบมาพ้อแม่เพ็ญคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า ได้ตำหมึกสายจ้าพี่น้องจ้า ลวกสุกอย่างดีพี่น้อง ตำหมึกสายจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆ นำกัน จวดจ้าดพี่น้องจ้า มาเด้อพี่น้อง ต่างประเทศ พี่น้องไทยเฮาเด้อจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆ นำกัน ขออนุญาตซดน้ำกันเด้อ แซ่บจ้า มะระมีหน่วยเดียวพี่น้อง ใส่ไปเลย ตุยไปเลยพี่น้อง เส้นงามๆ พี่จ้ะ ใส่ไปเลย โอ้ยพี่น้อง จวดจ้าด จวดจ้าด คำใหญ่ๆ โลดเนาะ พี่น้อง ใส่มะระนำพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง ตำถึงรสถึงคิงเลยจ้ะ หานิ้วขออภัยเลยจ้ะ ขออภัยพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องก็มาจ้ะ ได้ดองแดงมาหน่วยหนึ่งพี่น้อง โอ้ มายาวคักยาวเนี่ย เดี๋ยวเอาออกไป แซ่บเนาะ ดองแดง มาคือเส้นยาวดีแท้ เอาซาวเข้าไป เนาะ ก็งามคักอะ ใบเลื่อยจ้ะ แซ่บ หมึก เอาไปต้มจืด ใส่แกงจ้ะพี่น้อง รากผักชี เสียดาย คุณค่าของมันมากจ้ะ เอา ใส่เลยค่ะ แซ่บจ้ะ อร่อยพี่น้อง กินบ่แม่ กินบ่จ้ะ
บ่จ้ะ แซ่บบ่แม่
แซ่บ บ่ลองมึงบ่
แซ่บๆ จ้ะ
บ่ลองบ่
อิ่มแล้วจ้ะ
ดำแดงพี่น้อง แซ่บ สาดแรกกะซาวคำบักใหญ่แล้วเว้ย เส้นมันบ่ขาดกันจ้ะ 10 นิ้ว บ่แม่นถาดน้อยๆ พี่น้อง ครกบักใหญ่ จ้ะ กินบ่หมดกะจ่งไว้ได้กินตัวนะจ้ะ มันสิยาก ฝนก็สิมาพี่น้อง ก็สิไปขายของจ้ะ มีวันหลาย กำลังมาจ้ะ พี่น้องจ้า ติดปากแล้วจ้ะ แล้วออกก่อน กินบ่งาม กินสุดลวด กินคำใหญ่ ก็น่าฮักคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง กินมาเรียบร้อยแล้วจ้า ฝากช่องของแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยจ้าพี่น้อง พี่น้องที่เข้ามาติดตาม เข้ามากดติดตาม เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กะ ขอขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้าพี่น้องจ้า ที่เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้าพี่น้องจ้า พ่อแม่พี่อ้ายน้องน้อง ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า บ่หมดดอกจ้า กะสิกินคือเก่า บ่ได้เอาถิ่มเด้อพี่น้อง แม่เพ็ญก็ขอขอบคุณหลายๆ จ้า